สวัสดีครับกับผมนักศึกษาวิชาทหารธนาศักดิ์ลีนะพงษ์พาณิชย์ ชั้นปีที่ 3มณฑลทหารบกที่ 23 วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์วันนี้กับผมจะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ ขั้นแรกไปที่ประวัติส่วนตัวครับ ขั้นที่ 2 ไปที่ฟันเฟืองครับ ขั้นที่ 3 ไปที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ ขั้นที่ 4 เลื่อนลงมา ก็จะเจอรูปภาพส่วนตัวนะครับ ให้กดไปที่ รูปหน้ากระดาษนะครับ เลือกอันที่ 2 นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ภาพมากดไฟล์ครับ หลังจากนั้นก็ เข้าไปที่แกลเลอรี่ครับ แล้วหลังจากนั้นก็เลือกภาพ ที่จะต้องเอามาเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ผมนักศึกษาวิหารธนาศักดิ์ลีนพานิชมณฑลทหารบกที่ 23 ชั้นปีที่ 3วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ขอจบการสอนเปลี่ยนโปรไฟล์ไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ